แปรงฟันเด้อเด็กพวกนี้กว่าจะล้างได้ เอาอีกแล้วขนมอีกแล้วอะเอาผลไม้
มา อยากกิน
ผลไม้บ้างเถอะกิน
โอ้ยแม
โอ้ยกินแค่นั้นเองมันน้อย
ว ย่า
ต้องขออันนี้ด้วยขอหลากหลายเลยแอปเปิลแล้วก็ต้องขอกัวว่าด้วยได้ไหม
แปลว่าคืออะไร
กัวว่าคืออะไรคะ
แปลว่าอะไร
โอเค good job. Can you spell guava? Sherin, can you spell
เอ
G U กัวกัวกัวเชอรีนไม่ต้องจ้องได้ไหม
I
ไม่เอาค่ะ อย่าอยู่หน้า จอ
G U I V A
อ๋อ V เออ V A เหรอกัวว่ะ yeah yeah G U A V A
ยาเกือบทำอะไรหนูไม่ทันแล้ว
กัวว่ะ yes and you banana
อินโบโบเฟล่า
banana เอ้ยเราเยลลี่ก่อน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 
A N A เอสี่
อันนี้ อันนี้ไปให้พี่ลี่ด้วย อันนี้ไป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 ขยับไปลูกขยับไปค่ะ ขยับไปค่ะ ไม่เอาไม่เอา เด็กอยู่หน้าจอนานไม่ได้ค่ะ ขออภัยนะคะเดี๋ยวยาจะพาเพื่อนๆออกกำลังกายนะคะ Ready
จ้า
Ready coming exercise in the morning คุณเอาของคุณออกก่อนขยะคุณเยอะแยะไปหมดเลย
โอเค
one two นี่ เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขายังเสียวเสียวร้าวร้าวขาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ขามันยังตึงๆมากเออวันนี้ดึงได้แล้วเนี่ย ดึง one two three four
ทำแบบหนูย่า อืม
กินให้เสร็จก่อนได้ไหม มันจะหก มันจะหล่น กินให้เสร็จก่อน ย่ากินเสร็จแล้ว ย่าถึงออกกำลังกายได้ ไป อาหารย่อยเรียงเรียบร้อยแล้ว ไปไว้ห่างๆนะคะ เดี๋ยวลื่นนะคะ ของเล่นเอาไว้ห่างๆ one two three four five เอาแขนด้วย บอกว่าไว้ห่างๆ มันจะลื่น หนูชอบเอาสไลด์มาเล่นตรงนี้ย่าไม่เอา เดี๋ยวสไลด์เห็นไหมวันนั้นแม่สไลด์ยืดล้มล้มคางแตกเลย น้องชอบเอาของเล่นมาใกล้ๆ เดี๋ยวย่าจะล้มไปด้วยไม่ใช่อะไรเนาะ มา exercise please ready go ยกเข่าขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
เก้า
สิบ
แปด
สิบ
เจ็ด สิบไว้บนหลัง หก
พี่ล่ะ
ห้า สี่ สาม
สวัสดีค่ะหนูนะ
สองและหนึ่ง ออกมาห่างๆค่ะห่างๆค่ะ
หนึ่ง
อืมออกกำลังกาย
หนูจะมีลิขสิทธิ์
ก็นิดหน่อยแต่ว่าต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย และ exercise ค่ะกางแขนออกเหมือนที่เชียมโซฟาสอนเมื่อกี้อ่ะกางแขนออก
ย่าดูนะ
อ่ะ
ทำแบบนี้
อ่ะ แล้วก็ก้มลงได้
ไม่หรอกอย่างนี้
เอากางขาเหลือเป็นนกกระเรียนใช่ไหมอ่ะเอาค้างไว้
หนึ่ง
ลมหายใจเข้า
หนึ่งสองสามสี่
ถ้า น้อง
ออก เข้า ออก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เข้า โอเค ทางนี้บ้าง one two
หนึ่งหนึ่ง
three
ท่านี้มันยากไปอ่ะยา
four
ย่าค่ะท่านี้มันยาก six
five six อุ้ยพี่ลี่เอาแอปเปิลมาให้แล้ว
seven
Oh my god Oh my god good job good job แต่ถ้าใครออกกำลังกายแบบแบบเยอะๆเอ่อเป็น cardio
eight nine ten โอ้ โอ้เย้ ได้ดูนะ
ก็อย่าเบรกบ่อยนะ เดี๋ยวมันจุกนะคะ
นะ
เดี๋ยวมันแน่นพุงนะคะ หนูจะกินหนูก็ไปกินให้เสร็จก่อน ไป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 
กินเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไปกินน้ำค่ะ น้ำเปล่าด้วยค่ะ
น้ำเปล่า
เอาขวดน้ำให้ย่าหน่อยได้ไหมคะ Can can you help Can you get to me? Thank you everyone. Okay good เมื่อเช้าใครเอา ใครเอาขวดหนักๆให้ย่านะ ชมฟ้าใช่ไหมย่าจะทำบริหารท่านี้ พี่เชอถอยนิดนึงค่ะ ถอยนิดนึงค่ะ
ตูดตูดอิสตูดตูด
เอา พูดคำสุภาพอืมนี่ก็ เอ่อขอหนอนหน่อยค่ะหนอนที่มีน้ำหนักอะค่ะ หนอน
ทีนี้บิสหนู
พี่เชอพี่เชอพี่เชอไปกินน้ำพี่เชอ
ทีนี้บิสหนู
กินแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวครับปั๊บปั๊บ
อืมอืมอืม
ปั๊บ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  แล้วปั๊บปั๊บมีน้ำหนัก
อืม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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมอืม
ปั๊บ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 
หลบออกจากหน้าจอไม่เอาไม่เอาถ้าใครอยู่หน้าจออย่างนี้ยังไม่ยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่ายไปไปถอยถอยถอย
ให้หนูด้วยเด้อ
ถอยถอยถอยไปไปตรงนั้นไปตรงพัดลมไปตรงพัดลม
อ้าวนะ
เด็กๆไปอยู่ตรงพัดลม เนี่ยอยู่กับเด็กแล้ววุ่นวายอย่างเงี้ยจะจะไม่ได้ถ่ายก็อย่างเงี้ย
อยากให้จบ
ไม่ตกไม่ตกยากยากกั้นไว้กั้นไว้ อ่ามามามาย่ายังยังไม่ไฮไลท์เลย
ให้ร้องใช่ไหม
เดี๋ยวขอไฮไลท์ห้านาทีนะ
ไม่คุณบาที่ไม่อยู่ตรงนี้เร็ว
มา